Hi hi 여러분 เฮ้ยคือแบบว่าโทษนะอุ้ยโทษนะแล้วจะในกล้องจะเห็นลูกใช่ไหมในกล้องจะเห็นไหมว่าวันนี้ฉันแบบว่าพกข้าวของสรรพสิ่งมากมายพี่ยงแจงเงือไปแล้ว มาแบบว่าในแบบว่า GOT7 comeback นะคะแล้วก็แน่นอนว่าโอ้โหพอขนาดนี้เป็นแบมมี่นั่นเอง เป็นไอ GOT7 แบมมี่อิมิดา ขอปิดไฟก่อนได้ป่ะรู้สึกว่าหน้าเขียวมากเลยอะ ก็โอเคค่ะ แมวเมาส์ที่วันนี้แบบว่าพาลูกๆมาเต็มไปหมดนี่เย้ <laughs> วันนี้พาลูกๆมาด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นแบบว่ารวมการเฉพาะกิจนะสิคือแบบว่าเฮ้ยขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมแบบว่ามีพี่ยงเจ แล้วก็มี คิมยูกยอมแล้วก็มีอุ้ยลูกฉันน้องแบมแบม แล้วก็แถมพีชกาเกาอันจุมา
What?
เออนั่นแหละก็คืออ่ะ ดูรู้เนาะว่าฉันเมนใครบ้าง <laughs> ทั้งวงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะก็คือ แมวเมา มาแล้วกับ GOT7 comeback ครั้งยิ่งใหญ่ของ GOT7 นะคะ GOT7 Heptagon ซึ่งมาในแบบว่าเป็นอัลบั้ม Winter Heptagon โอ้โหเป็นแบบว่าพ่อหนุ่ม เจ็ดเหลี่ยมหิมะเจ็ดเหลี่ยม Winter Heptagon โอ้โหแล้วลูกฉันก็คือหงายเงิบไปหมดเลยช่วยด้วย มีใครช่วยลูกฉันได้ปะ เอาเป็นว่าให้น้องๆแบบไปนั่งก่อน ให้น้องๆไปนั่งดีๆก่อน จะบ้าตายลูกๆฉันหน้าหงายเงิบหมดเลยเออนั่นแหละก็คือ เนื่องในโอกาสนะคะดิถีวันดี 20 มกราคม GOT7 comeback นะคะขอลูกฉันขึ้นมาสัก2คนได้ไหมอุ้ยไม่ได้ถ้าขึ้นมาหลายคนเดี๋ยวมันจะแบบ ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคนตรงนี้ ลูกสุดที่รักของฉันแล้วก็ ดูพอเตรียมไปตั้งแต่คอนราชมังจนตอนนี้เพิ่งไปงานน้องแบมมาแต่ว่า <laughs> งานบงยังรอราชมังอยู่นะคะเออ ไปใช้ในงานแบบว่าไปใช้งานน้องแบมมาแล้วเหลือราชมังที่เป็นแบบว่ารวมวงGOT7นะคะ นั่นแหละทุกคนก็ เฮ้ยตื่นเต้นมาก คือแบบว่า GOT7เนี่ยเป็นวงเกาหลีวงแรกๆเลยที่เราแบบว่าติ่งอย่างจริงจังอะเหมือนแบบว่าคือก่อนหน้านี้ก็ ไม่ใช่วงแรกที่รู้จักแต่ว่าเป็นวงแรกที่แบบติ่งแบบตั้งใจจะติ่งซื้อบัมซื้อแบบของซื้ออุ้ยอุ้ยฉันลืมใส่ข้อมือฉันลืมใส่ข้อมือท็อปแน่นเกินเป็นไงล่ะลืมไม่เป็นไรพี่ยองเจเอาเป็น สายแบบว่าข้อมือแทน น้องตุ๊กตาที่เต็ม วุ่นวายอ่ะอุ้ยวุ่นวายล้านแปดมากเออทำไมเราต้องพบเยอะขนาดนี้ฉันไม่เข้าใจนี่พี่ยองแจมามีขอเป็น ข้อมือไปก่อนละกันเออพอเยอะจัดไม่มีที่ <laughs> นี่ให้พี่ยองเจเป็นข้อมือไปก่อนแล้วอันใหญ่เบ้อเลยนะคือ ชีวิตเออนี่ ให้มันแบบว่า นี่ พี่ยองเจเป็นข้อมือก่อนเพราะว่าตุ๊กตาไม่มีที่ละ เริ่มคลิปได้ยัง คนกดเข้ามาดูคลิปงงแล้วนะว่าอีกนานไหม ยังไม่ไปถึงไหนสักทีโอเค ก็คือเอาเนาะอุ้ยแต่ว่าฉันแบบสงสารลูกอะไม่ได้ ต้องมายืนด้วยกัน อ้าว โอเคโอเค จะเริ่มได้ยังจะเริ่มกี่โมง โอเค ก็คือเป็น GOT7 Heptagon นะคะ ซึ่งเป็น Winter Heptagon แล้วก็เป็นบั้มเต็มเลย มีแบบว่า ในนี้ก็จะมีเพลงแบบหลายเพลงมากนี่ ขึ้นไว้ เออ นี่ แล้วก็เพลงแบบ title นะคะ Python ซึ่งก็คือ Python คืออะไร งู ไอเหลือมไอหลาม ใช่ไหม เป็นแบบเป็นงูอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็แน่นอนว่า lyrics by แบมแบมนั่นเองนะคะ ก็คือ นี่คนเก่งของเรา น้องแบมแบบว่าเป็นคนเขียนแบบว่า lyrics จบเพลงนี้ยังไงก็เข้าหูฉันแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันน่ะชอบเพลงสไตล์น้องแบมมาก แล้วแบบว่าอย่างแบบ ถ้าเพลง feel นี้อ่ะจะนึกถึง Pandora เออ คือแบบว่าเท่าที่ฟังตัว highlight medley มานะฉันรู้สึกว่าเพลงโปรโมทอะ Python อะคล้ายๆ feel like เหมือน Pandora มากเลย ต้องไปรอดูแบบว่าเต็มเพลงว่าโอเค เพลงมันจะแบบว่ามา feel ไหนเนาะแต่ลูกฉันหน้าเงิบไปละ น้องๆไม่ไหวจริงว่ะพี่แบบว่าขออนุญาตไปนั่งน่ะ เธอพี่จะจ้องหน้าเธอนี่ เธอไม่ได้อยู่ในกล้องแล้วอะไรแต่พี่จะจ้องหน้าเธอโอเค หาที่ลงให้ลูกๆได้แล้วลูกๆมานั่งข้างหน้าดีกว่า เออ นี่ เพื่อไม่ให้แบบว่า น้อง <laughs> น้องแม่งหน้าเงิบ เออ แล้วก็ข้อมือก็ม้วนไปหมด โอ้ จะบ้าตาย นั่นแหละทุกคนก็เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะไปรับชม MV กันก่อนเลยนะจ๊ะ ในก่อนที่ฉันจะแบบยุ่งวุ่นวายกับกำไลไปมากกว่านี้ เออนี่น่ารักจังเลย ซื้อมาตั้งแต่สมัยแบบว่า ครบรอบ6 ปีอะจนตอนนี้แบบว่าหู11 ปี โอ้ my god ฉันยังไม่ได้หาหูฟังจะบ้าตาย พี่เจบอม
Rainbow roses, fancy eyes 녹아내려 inside your eyes.
อุ้ยตาเมื่อกี้สวยอู้มาร์คต้วน คุณน้า ตาดีมาก พี่แจ็คสัน เจ็กซินี่
It's your vibe, it's your mind, it's the things I can't describe.
พี่ยองเซ่เมื่อกี้พี่จินยอง อุ้ย เดินบนลู่วิ่ง น้องแมว แกคือแบบว่าแค่ฉันฟังในเบสแรกฉันแบบจะร้องตามได้แล้วอะ โอ้ยเขียนอะไรวะเฮ้ยคยอมี อุ้ย
My time when I didn't have much. All of my feelings up under the rug.
โห
Touring the world, but I'm missing the one who held it down. Music's helping venting out. Broken glass, I'm bleeding out. Overseas, I'm selling out.
อุ้ยมีความเหมือนงูเหมือนกัน
Private planes, I got taste, I got seven golden rings.
Private plane อันนี้คือเครื่อง
My accountant called me up, said the money stacked to space.
บินเหรอ
What a snake with them eyes, I won't even try to lie.
ดูเหมือนลิมูซี นเนาะ
I wish I could let you go, I wish I could say goodbye. I've been running backwards, running backwards like a marathon.
อุ้ย
모든 순간 속에 네가 있어 제어할 수 없지.
อุ้ย
날개들은 자꾸 멋대로. No. I know I'm a
อุ้ยฉันแก ท่อนฮุกอะฮุกแรกเป็นแบมแบมฮุกสองเป็นพี่ยองเจ
Yeah, she was my future. Shot to the chest, I was falling for the shooter.
อุ้ย Playground อุ้ยนึกถึงเพลง GOT7
I should move on, I know.
Playground
I know I'm an icon, now I've seen the lights up, but she got a hold on me like a python.
อุ้ยน้องแบมแบบ ไอ้หนูของมามี โดนดึงกลับเหรอทำไมอ่ะ อุ้ย <laughs> ทำไมมันเร็วจังเลยทุกอย่างมันไปไวมากเลยอ่ะ Winter Heptagon แล้วก็เป็นแบบว่า เกล็ดหิมะแบบ เฮ้ยมันจบเร็วจังเลยอ่ะ มันจบเร็วจังเลย ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยรู้สึกว่ายังตั้งสติไม่ทันหุย อ๋อ MV ลงในช่อง 100K ด้วย มันขึ้นมาเป็นแบบว่าหน้าแนะนำต่อ MV มีใน 100K ด้วยเหรอ ชอบอะชอบคือ ไม่ได้แบบ feel like Pandora ขนาดนั้นแต่ว่า โหเออแต่มันมีความ GOT7 เหมือนกันเนาะ มันมีความแบบ มัน GOT7 อะ <laughs> มัน GOT7 อะแล้วก็ หุยชอบชอบชอบถ้าพูดถึงตอนเนี้ยคือแบบ ชอบเดี๋ยวขอดูเนื้อก่อนได้ปะเดี๋ยวจะดูอีกรอบนึงแล้วดูเนื้อ เอาไม่มีเนื้อไทยด้วยแต่ไม่เป็นไรเนื้อภาษาอังกฤษได้ GOT7 Python เดี๋ยวจะดู ขอดูอีกรอบนึงเดี๋ยวจะแบบว่าโฟกัสซีน เออเพราะฉะนั้นรอบนี้จะดูไปหยุดไปนะเออเราแบบว่ารอบแรกมันเร็วเกินอะฉันแบบว่าฉันรู้สึกว่าฉันดูไม่ทันโอ๊ยสายข้อมือก็จะหลุด ทำไมชีวิตมันวุ่นวายจังเลยวะ อ่ะไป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  เราเปิดเนื้อเป็น ภาษาอังกฤษเนาะโอเค เปิดที่พี่เจบอม
Rainbow roses, fancy ice. 녹아든 Inside your eyes 현실 같은 꿈
หุยแต่พี่มาร์กอะ ดีมากตา
I left my guard down for a minute. I never
อุ๊ย
feelings, but I thought you
พี่แจ็คสันเหมือน ฉันเห็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่แจ็คสันแบบไอ้นี่ปะวะ แล้วแบบเป็นแอลกอฮอล์อะ ยังแจเป็นไมค์ก็ร้องเพลงอะเนาะ อุ้ยพี่แจบอมเอ้ยพี่ยองเจเอ้ย พี่จินยองเตะโทรศัพท์ อุ้ยเพิ่งเห็นว่ากระจกแตก เด้อ ขอดูอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เขียนว่าอะไร อุ้ย หยุดช็อตนี้แล้วตกใจอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันคือโฟกัสตาของแต่ละคนเหรอขวาล่างเนี่ยพี่ยอง เอ้ยพี่จินยอง แล้วก็ ข้างบนน่าจะน้องแบม เป็นซีนของยุกยอง เหมือนสายตาจ้องมองอะไรเงี้ยเหรอ The show must go on ปะ The show must go on โอ้ย เวลา on stage อะเนาะ มันคือแบบคำที่น้องแบมพูดเสมอเลยแบบ The show must go on <sighs> โอ้ยยุกยอมก็ดี อุ้ยตายละไอ้จอที่เป็นตาทุกคนน่ากลัวมากเลยอะ มันเป็นรถ feel แบบลิมูซีนจริงด้วย ใช่ไหม นี่ว่ารถเมื่อกี้อะไรอะบิน เนี่ยอีซีนเนี้ยเหมือนงูอะแบบ python นะเนาะ drink
I got seven golden rings. My accountant call me up, set the money stack
ว่า โยนทิ้งเลย
I won't even try to lie. I wish I could let you go. I wish I could say goodbye.
ไอซีนที่พี่จินยองผลักออกมาเนี้ยมัน นึกถึงไอ้ Never Ever อะ อุ้ยชอบอะ Playground อุ้ยเพิ่งเห็นหัวลง พี่แจ็ค อุ้ยน้องแบมหัวขาวดีมาก น้องแบมหัวขาวดีมาก แม่งไม่ใช่งูหลามของแม่ <laughs> จะบ้าตาย ดีมาก ดูดิดีมาก ดี อุ้ย นี่ อุ้ย น้องหัวยุ่ง เอ๊ะ หัวขาวเหมือนน้อง หัวขาวเหมือนน้องของฉันเลย อันนี้น่าจะสมัยเอปะ น้องหัวขาวอะ ตุ๊กตา นี่น่าจะเบอร์ 1หรือ2วะจำไม่ได้แล้วอะ น่าจะ A ใช่ใช่ใช่ เซตเดียวกัน น้องเนี่ย น้องสองคนเนี้ยเซตเดียวกัน เป็นพี่ยองเจกับน้องแบมเซตเดียวกัน แต่ว่าของยุคยอมอะตอน7ปีมั้งใช่ปะที่เป็น GOT7 ตูนอะเออ GOT7 ตูน จริงๆมีน้องแบมอีกคนนึงแต่ว่าน้องแบมเป็น magnet แบบไอ้น้อง magnet เกาะอะที่มันเป็นใส่หมวกหมูสีชมพูอะเออแต่ฉันอะ เก็บไว้ไหนแล้วไม่รู้ ใช่เพราะว่าล็อต GOT7 ตูนอะซื้อมา2ตัวเป็นน้องขยอมตัวใหญ่กับน้องแบม magnet แล้วก็ รุ่นเก่าเป็นน้องแบมตุ๊กตากับ พี่ยองเจ ตุ๊กตา เบอร์3ฉันไม่กล้าซื้อตอน Never Ever น้องแบบดูหน้าตาน่ากลัวนิดนึง น้องตัวใหญ่อะตัวใหญ่มากอะ ฉันแบบว่าไม่ค่อยชอบตุ๊กตาตัวใหญ่สักเท่าไหร่ โอ้ยน้องกำหิมะโอ้ยนี่มือน้องแบมปะที่โดนดูดอะอ๋อแล้วก็ดูด เฮ้ยหรือว่าน้องอยู่ใน Snowball วะ แล้วก็อันนี้เป็นรถ ไอ้เมื่อกี้อยู่ใน Snowball แน่เลยที่ไป Playground อ่ะ แล้วก็เนี่ยเรื่องจริงเรื่องที่อยู่บนรถอะเรื่องจริง อุ้ยขออีกรอบขออีกรอบ มารอบนี้จะตั้งใจดูจริงๆละ
Rainbow roses, fancy ice.
คือเขาทำแล้วให้นึกถึง MV เก่าๆ GOT7 ปะฉันรู้สึกว่าเมื่อกี้ฉันนึกถึง Not by the Moon เลย
Feelings drifting.
เนี่ยดูดิความเทียนความแบบ
My guard down for a minute. I never play with feelings, but I thought you were committed. The way that I'm addicted is specific.
พี่แจ็คสัน
It's your vibe,
เป็นแก้วแอลกอฮอล์ที่แตก
can't describe.
น้องยองแจเป็นไมค์เหรอ อ๋อ น้องยองแจนักร้อง พี่จินยองเป็นดาราแน่เลยใช่ปะอ๋อ ถ้างั้นน่าจะหมายถึงตัว member เองแน่เลย อุ้ย เมื่อกี้เหมือนไฟเลยปะ ไฟที่พี่จินยอง อุ้ยแต่ซีนตาน่ากลัวจริงน่ากลัวมากเลยอะ
I don't wanna have to let it go. I should move on, I know.
อ๋อ feel like ถูกจับจ้องปะสายตาทุกสายตากำลังจับจ้อง
I give you my time when I didn't have much. All of my feelings swept under the rug. Touring the world, but missing the one who held it down.
พี่มาร์ค เดินมาบนรถ
Music's helping venting now. Broken glass, I'm bleeding out. Overseas, I'm selling out.
Private planes, I got taste, I got seven golden rings. My accountant call me up, set the money stack to space. What a snake, what them eyes, I won't even try to lie. I wish I could let you go, I wish I could say goodbye.
I've been running backwards, running
ฉันนึกถึง MV เก่าๆ GOT7 จริงอย่างเนี้ย ถ้าทุกคนจำได้อ่ะใน Hard Carry อ่ะ มันจะแบบว่า ไอตัวแบบว่า teaser ของ Hard Carry อ่ะมันจะมีคลิปแยกออกมาที่พี่จินยองแบบว่านั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วทุกคนก็เล่นกันบ้าบอแบบว่าสนุกสนานใช่ปะแล้วก็แบบมีแค่พี่จินยองคนเดียวที่ไม่ได้เข้าพวกอ่ะแล้วนี่พี่จินยองก็ลุกขึ้นมา อุ้ยแต่นี้น่ารักมากเลยอ่ะ ที่แบบที่แจ็คลื่นสไลด์ลื่นลงมาสไลเดอร์
But she got a hold on me like a python.
ใช่จริง คือเนี่ยคือน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น้องแบมคิดแน่เลยอ่ะ เพราะว่าโดนดูดออกมาจาก ตัว Snowball อ่ะ ก็เป็นมือน้องแบมอะมือน้องแบมออกมา แล้วก็เป็นน้องแบมแบบฟึบมานั่งที่รถ แล้วก็แบบออกมาจากไอตัว Snowball เมื่อกี้ หุย Snowball นึกถึง Miracle โห แต่เพลงติดหูมากเลยนะ คือแบบว่าฉันรู้สึกว่าฉันจะงึมงำงึมงำท่อนแบบว่า ไอท่อนฮุกตามได้แล้วอะดีมาก หุย ขอหาเนื้อเพลงดูก่อนแป๊บหนึ่งได้ปะ โอ้ อ๋อท่อนที่จินยองแน่เลยผมกำลังวิ่งถอยหลังถอยหลังเหมือนวิ่งมาราธอน ในช่วงเวลามีคุณเสมอ ความรู้สึกที่ฝังในตัวผมทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้ อุ้ยใช่จริงๆด้วยเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นไอคอนภายใต้แสงไฟ อืม โหดีดีดีเนื้อเพลงก็ไอ้นี่ <coughs> คือ MV นี้อ่ะ มันน่าจะเป็นแบบว่าตัวแทนของ GOT7 ทั้ง7คนในระหว่างช่วงที่แบบว่าหายไป3ปีอ่ะหมายถึงว่าช่วง gap หลังจากปล่อยนานานาออกมาใช่ปะแล้วเหมือนกับแต่ละคนก็ไปใช้ชีวิตกันอ่ะเออแบบว่า แต่ฉันไม่แน่ใจอ่ะฉันไม่แน่ใจซีนพี่เจบอมที่เป็นเชิงเทียน เป็นแบบว่ามีเทียนมีอะไรมากมายแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่ามีเทียนมีแบบจุดไฟแบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่ามันเป็นหิมะเว้ยทุกคนแล้วก็มันจะมีซีนที่แบบว่าหิมะมันแบบย้อนขึ้นหนักของพี่แจบอมอ่ะน่าจะเป็นเพราะว่าอยู่ในไอ้ snowball แน่เลยใช่ไหมแล้วก็ ของยองแจเป็นไมค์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 ช็อตน้องอะเป็นไมค์ไมค์ไมค์ก็ น้องเป็นนักร้องใช่ไหมเออแล้วก็พี่จินยองน่าจะ on stage ปะหมายถึงว่าแบบที่เป็นดาราเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบหมายถึงแบบ เป็นการ on stage แล้วก็ต้องแข่งไปวิ่งไปข้างหน้าวิ่งแข่งเหมือนเป็นลู่วิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า ไอ้เหยียบโทรศัพท์ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรเพราะว่ามันจะมีอีกซีนหนึ่งที่พี่แจ็คอะก็โยนโทรศัพท์ทิ้งเหมือนกันน่าจะหมายถึงแบบเสียงวิจารณ์อะไรต่างๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจเออแต่ว่ามันมีซีนที่พี่เจพี่จินยองอะแบบว่าเดินบนลู่วิ่งแล้วก็แบบเหยียบโทรศัพท์แบบไปข้างหลังอะแล้วก็มีอีกซีนหนึ่งที่พี่แจ็คแบบว่าโยนโทรศัพท์ทิ้งอะเออคิดว่าน่าจะเป็นหมายถึงแบบพวกเสียงวิจารณ์พวกอะไรพวกอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าพี่แจ็คสันอะก่อนหน้านี้เหมือนฉันเห็นข่าวมาแว่วๆอยู่เรื่องแบบว่าการแบบ ดิงแดงดังของเขาใช่ไหม เออ ก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าของพี่แจ็คสันก็เหมือน feel อยู่หลัง stage อะแล้วก็แบบว่ามีแก้วแอลกอฮอล์เออแล้วก็ ของ น้องแบมเนี่ยน้องแบมก็ The show must go on ใช่ทุกครั้งที่เวลาจะ on stage หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตามน้องแบมจะพูดเสมอแล้วแบบเออมันแบบ the show must go on ออกไปหน้างานแบบเต็มที่หน้างานแบบไปลุ้นเอาดูหน้างานอะไรเงี้ยเออแต่ว่าของพี่มาร์คฉันไม่แน่ใจว่ะของพี่มาร์คมันเหมือนมีซีนโยนใบแบบ โยนบิลอะไรสักอย่างหนึ่งปะ เออ มีใครที่ฉันยังไม่ได้พูดไหมยุกยอม ยุกยอมก็เหมือน คิมยุกยอมก็มีซีนที่แบบว่าเป็นซีนอยู่หลัง stage อะแล้วก็แบบข้างๆอะแล้วก็มีแบบอีกคนนึงเต้นอยู่ข้างหลังคือพี่ยองเจใช่ไหม เออมัน MV นี้มันน่าจะหมายถึงแบบ GOT7 ทุกคนที่ต่างแยกย้ายกันออกไป ทำภารกิจหน้าที่ของตัวเองอะเพราะว่า GOT7 อาจจะพูดเสมอเลยใช่ไหมว่าแบบเออเนี่ยตรงเนี้ยการแบบเป็น GOT7 กันอะไรเงี้ยมันคือแบบเป็นบ้านเป็นครอบครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับแบบว่าแต่ละคนในครอบครัวสมาชิกทั้ง7คนนะก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองใช่ปะแต่ละคนก็แบบแยกย้ายออกเดินกันไปตามเส้นทางของตัวเองแบบว่าเหมือน feel like เราออกไปทำงานนอกบ้านอะเราก็กลับมาที่บ้านใช่ปะก็คือเป็น GOT7 ก็คือเป็นบ้านอะไรเงี้ยเออแต่ละคนก็แยกย้ายออกไปทำงานตามแบบว่าภาระหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ไม่ว่าจะเจออะไรแบบยังไงก็ตามอะสุดท้ายอะ พอแบบอะไรหนักหนาสาหัสก็ตามพอกลับมาถึงที่บ้านอะเออตรงนี้มันยังเป็นแบบว่าสนามเด็กเล่นของทุกคนตลอดเวลาเหมือนแบบว่าที่พี่จินยองแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ผลักไอ้กระจกข้างบนออกใช่ไหมเออแล้วก็ เหมือนถูกดูดออกมาในห้วงเออที่มันเป็น time machine อะนึกถึงโดเรมอนอะ ทุกคนเคยดูโดเรมอนปะ เออแล้วก็แบบว่าวิ่งแบบผ่านอุโมงค์กาลเวลาวิ่งแล้วแบบว่าตอนแรกก็ยังดูแบบใส่สูทดูเป็นแบบ อะไรที่มันเป็น formal อะใช่ไหมแล้วก็พอวิ่งผ่านมันเหมือน time machine แบบเหมือนแคปซูลเวลาเออวิ่งผ่านมาทุกคนก็แบบดูมีความสุขดูแบบกลับไปยิ้มร่าเริงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ พูดแล้วจะร้องไห้ว่ะ เออเหมือนแบบว่า ตอนวิ่งกลับมาเออแล้วแบบพี่จินยองกอดคอใครวะฉันไม่แน่ใจเออแต่ว่าแบบยิ้มอะมีความสุขอะนั่นแหละแล้วก็แบบ กอดคอใครวะฉันไม่เห็นหน้า เออ นั่นแหละ แต่ว่าก็โผล่มาที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมทุกคน GOT7 มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ชื่อว่า Playground เป็นเพลงตั้งแต่อัลบั้ม Got It ทุกคน แต่จริงๆ ใครเป็นอากาเซ่น่าจะรู้จัก Playground อยู่แล้ว แต่ว่านั่นแหละทุกคนลองกลับไปฟัง Playground นี่ว่าจะกลับไปฟัง Playground เพราะว่า Playground เป็นอีกหนึ่งเพลงของ GOT7 ที่เราแบบก็ฟังบ่อยระดับหนึ่งเลยอะเวลาที่แบบคิดถึง GOT7 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่า เฮ้ย เราก็รู้สึกว่า GOT7 ก็เป็นแบบ playground เป็นสนามเด็กเล่นของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออวนกลับไปฟังเพลง GOT7 เพราะว่า เหมือนช่วงที่เราเริ่มติ่ง GOT7 อ่ะมันเป็นช่วงที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตมากอ่ะคือแบบ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาในฐานะเด็กคนหนึ่งที่แบบอายุยังไม่ถึง20ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนกับแบบว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ได้รู้จัก GOT7 พอดีแล้วก็เลยแบบว่าเออเริ่ม ได้ฟังเพลง GOT7 มาเรื่อยๆแล้วก็แบบอุ้ยแล้วก็ไปดูรายการไปนู่นไปนี่ไปนั่นหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าแบบเออจะติ่ง GOT7 แบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นเมนน้องแบม เฮ้ยคือแบบนั่นแหละ คือ ฉันก็เหมือนแบบโตมากับ GOT7 อะไรอย่างเงี้ยเออ GOT7 อยู่ในหลายๆช่วงชีวิตที่แบบ shape ให้ฉันเป็นฉันในทุกวันเนี้ยเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะพอเห็นซีนสนามเด็กเล่นเมื่อกี้เออนึกถึงตัวเองเลยว่าแบบฉันชอบกลับไปฟังเพลง GOT7 บ่อยๆเวลารู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีอ่ะเออแล้วแบบว่า เขาก็ พอแยกไปแบบว่าเหนื่อยไปอะไรมาของตัวเองใช่ป่ะทั้ง member ทั้ง7คนอะสุดท้ายอะเขาก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็รู้สึกว่าเวลาทั้ง7คนที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเขาก็สื่อสัญลักษณ์มาเป็นแบบ playground ใช่ไหมสนามเด็กเล่นเออนั่นแหละ เฮ้ยคือดีจังเลยว่าจะไม่ร้องไห้เลย ว่าจะไม่ร้องไห้แล้วเนี่ยแล้วก็ สุดท้ายแล้วอะตอนที่นอนเรียงกันแบบ7คนใช่ปะเรียงนอนเรียงอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องแบมก็กำไอ้ snow ไอ้แบบหิมะแบบแล้วสุดท้ายเป็นมือที่โดนดูดน่าจะเป็นมือน้องแบมนะฉันคิดว่าน่าจะเป็นมือน้องแบมที่ถูกดูดออกมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเหมือนกล้องมัน ซูมออกมาจาก snowball แล้วก็เป็นน้องแบมที่แบบว่านั่งอยู่บนรถคันเดิมไอ้รถคันนั้นอะเออไอ้ที่พี่จินยองแบบผลักกระจกข้างบนขึ้นมานั่นอะสรุปไม่เป็นความจริงน่าจะเป็นน้องแบมคิดเออน่าจะเป็นความคิดของน้องแบมเพราะว่าเพลงนี้ lyrics ก็น้องแบมเป็นคนทำใช่ไหมเออเขาน่าจะปูแบบว่ามาว่าน้องแบมน่าจะเป็นคนคิดเออ ไอ้พวกทั้งหมดที่เราเห็นในสนามเด็กเล่นในอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบอยู่ใน snowball อันนั้นแล้วก็ พอถูกดูดออกมาแล้วก็แบบ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะเอาแบบม่านลงส่องดูข้างนอกแบบอ๋อตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะเราแบบว่า อาจจะต้องแยกย้ายกันอีกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เฮ้ย อ๋อเขาใช้ snowball เมื่อกี้ฉันพูดไปละ คือ snowball เนี่ยมันแทนแบบว่าความทรงจำเนาะเป็นแบบว่าความทรงจำที่ memory อะให้เราแบบว่าหวนนึกถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนใน Miracle ก็จะใช้แบบ snowball เออ เฮ้ยดีมากเลยอะเออคือแบบ การ comeback ครั้งนี้ของ GOT7 แม่งเหมือนแบบว่า เหนื่อยมาจากไหนก็ได้ทุกคนคือแบบว่า ไปแบบอย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าแบบ แยกย้ายเดินไปตามแบบว่าเส้นทางของตัวเองได้เลยแล้วเสร็จแล้วอะเหนื่อยกลับมาชาร์จแบตที่GOT7แล้วก็ที่อากาเซ่ได้ตลอดเลยนะคือแบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะว่าแบบคือ หลังจากที่GOT7แบบว่าตัดสินใจ ออกจากค่ายเก่ายกวงใช่ไหมแล้วก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมามากมายว่าจะยุติแบบอะไรอย่างนี้แล้วอะแต่ว่า เราก็เชื่อคนของเราเสมอมาว่าโอเค GOT7ก็ยังเป็น GOT7อยู่พวกเรายังเป็นพวกเราก็เลยออกเพลงแบบว่า Encore มาใช่ปะแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นนานานานั่นแหละเพื่อแบบว่า ลบคำครหาทุกอย่างที่ทุกคนเคยแบบพูดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เนี่ยแยกย้ายกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือGOT7อะไม่เคยปล่อยมือจากกันแล้วก็ไม่เคยปล่อยมือจากพวกเราด้วยเว้ยจริงๆคือแบบ เฮ้ยดีมากๆเลยอะแล้วฉันก็แบบว่า คือฉันอะหลังจากที่GOT7อะไม่ได้รวมวงใช่ปะฉันก็มีบ้างแหละที่แบบว่าโอเคฉันอาจจะ support main ฉันเป็นหลักก็คือน้องแบมใช่ปะแต่ว่า เฮ้ย เวลาแบบ กัดทุกคนอะมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบพยายามที่จะ ดูพยายามที่จะแบบยังตามอยู่ว่าแบบเนี่ยตอนนี้คนเนี้ยชีวิตไปถึงไหนแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะไม่ได้แบบว่า 100% เหมือนตอนที่แบบอยู่รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ พอเห็นอย่างนี้เรารู้สึกเลยว่าแบบมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะคือแบบแต่ละคนแบบแยกย้ายไป ทำงานเดินทางในแบบว่าเส้นทางที่ตัวเองรักตัวเองชอบตามที่ ทั้งหมดที่แบบว่าเลือกเดินอะได้เลยนะแล้วพอเหนื่อยอะกลับมาชาร์จแบตตรงนี้กลับมาชาร์จแบตด้วยกันกลับมาแบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นGOT7 7คนแล้วก็แบบว่า กลับมาหาได้เสมอเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนี่แหละหลังจากทิ้งนานานาไปก็ 2-3 ปีใช่ไหมแล้วก็กลับมาเป็น PYTHON อะไรอย่างเงี้ย ได้เสมอเลยคือแบบ <laughs> ได้เสมอแล้วเราก็ยังรอแบบว่าคอนเสิร์ตราชมังที่รวมแบบว่าGOT7 7คนรอเสมอรอแบบว่าตลอด เฮ้ยนั่นแหละทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรละ มานั่งร้องไห้เฉยๆ เพราะว่าคิดถึงGOT7มากๆเลย คิดถึงมากๆคิดถึงแบบว่าการรวมกันของแบบทั้ง7คนมากเลยแล้วก็แบบก่อนหน้านี้ลูกฉันน่ะน้องแบมอะก็ ค่อนข้างจะแบบเหนื่อยอะ ก่อนหน้านี้น้องแบมก็ค่อนข้างเหนื่อยมีเรื่องหลายเรื่องเข้ามาแบบกระทบอะไรเงี้ยการที่แบบว่าได้กลับมาหาพี่ๆได้กลับมาเป็นน้องแบมของพี่ๆอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยก็ อาจจะเป็นอะไรที่แบบฮีลใจลูกฉันเป็นการชาร์จแบตแบบว่าให้กลับไป มาพักที่บ้านเราแล้วหลังจากนี้ก็แบบจะได้เติมพลังเป็นการชาร์จแบตแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตออกไปทำงานต่อได้ไว้แบตหมดอีกรอบนึงค่อยกลับมาเจอกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่แจบอมมากๆเลยเพราะว่าพี่แจบอมเป็น เฮ้ยพี่แจบอมเป็นหัวหน้าวงที่เป็น leader จริงๆอะเออแบบ สู้เพื่อเครื่องหมายการค้า GOT7 ให้วงยังใช้คำว่า GOT7 ได้ แล้วก็เป็นแบบว่า นี่เราได้ตัว account Twitter ของ คือฉันดีใจมากเลยอะคือแบบว่าเราได้ account ของ Instagram แล้วก็ Twitter ที่เป็นแบบว่า account หลักของ GOT7 มากลับมาได้แล้วอะคือแบบโหเออคือแบบ พี่แจบอมสู้สู้มากเลยอะเออคือแบบต้องขอบคุณพี่แจบอมมากๆจริงๆที่แบบว่า ไม่เคยทิ้งพวกเราเลย เออ คือแบบตอนนี้มันมี account ที่เขาสร้างกันขึ้นมาเองแล้วใช่ไหมเออมันแบบว่าแค่นี้มันก็พอแล้วอะเออแต่ว่าคืออะไรที่มันเป็น memory เป็นความทรงจำของพวกเราอะเออพี่แจบอมไม่เคยทิ้งเลยจริงๆเลย แล้วก็ต่อสู้อยู่เสมอมาเพื่อที่จะแบบว่า เออ ได้ความทรงจำของพวกเรากลับมาแล้วอะเออ account แบบว่าทั้งทวิตไอ X อะแล้วก็ทั้งอินสตาแกรมอะมันไม่ใช่แค่ account ไง มันคือแบบว่า รวบรวมความทรงจำของพวกเราที่เป็นแบบว่าอากาเซ่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วอะตั้งแต่ JJ Project ด้วยซ้ำอะ account อะใช่ไหมเออนั่นแหละก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น GOT7 อะเออเพราะฉะนั้นแบบมันรวบรวมแบบทุก memory ของเราเอาไว้อะไรเงี้ยเออแต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วอะยังมี GOT7 Japan อีกหนึ่งอย่างที่ฉันอะอยากให้กลับมา เพราะว่าฉันชอบเพลงของฝั่ง Japan มาก โดยเฉพาะอัลบั้มสุดท้ายอะเออคือแบบ พูดถึงแล้วช้ำใจมาก Love Loop อะคือแบบว่า แม่งอัลบั้มสุดท้าย Love Loop เออแล้วยังมาเจอ Last Piece อีก จะบ้าตาย แต่ว่าเออนั่นแหละทุกคนก็ เฮ้ยคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะมีสาระอะไรไหมหรือว่าแค่มานั่งร้องไห้เฉยๆก็ เอาเป็นว่าทุกคนนะคะ ฝากแบบว่าสนับสนุน support GOT7 ด้วยนะคะ ทุกคนยังมีเพลงในอัลบั้มอีกหลาย ๆ เพลงเลยที่เดี๋ยวเราจะรอไปฟังหลังจากนี้ เออ ก็ฝาก GOT7 PYTHON MV ด้วยนะคะ ทุกคนไปแบบว่าปั่นวิวกัน แล้วก็แบบสามารถรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลย วันนี้เราก็แบบเออ ไปแล้วเนาะบ๊ายบายทุกคนเฮ้ยหน้าเละแน่นอนร้องไห้ฉ่ำเลย นี่อย่าเพิ่งปิดพาเด็กๆมาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ <laughs>